เขาพยายามชื่นชมแหละกองทัพยูเครนแหละว่าเป็นกองทัพที่ดีที่สุดในโลกนะ อืม ในระหว่างการทำภารกิจก็ต้องระวังโดรนไปด้วยนะครับ
Рух.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปเกี่ยวกับทหารกันนะครับผมก็ตรงหน้าของเพื่อนๆเนี่ยคือช่องกองพลจู่โจมที่สามนะหรือว่ากองทัพที่สามที่เขาเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะช่องนี้ไม่ลงบ่อยละหนึ่งเดือนจะลงแค่ประมาณคลิปถึงสองคลิปแค่นั้นเองนะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับช่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดูมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปล่าสุดนะเมื่อสิบสองชั่วโมงที่แล้วนะ ชื่อคลิปจากที่ผมดูนะเขาบอกว่าการต่อสู้ระยะห้าร้อยเมตรเลยนะ บรรยากาศสงครามและชาบูอามาในสนามเพาะนะตำแหน่งของกองพลจู่โจมที่สามนะเขาก็ต้องจัดการนะผมนะ ส่วนใต้ล่างคำอธิบายเนี่ยนะครับผมนะเขียนไว้ยาวเอียดเลยนะเออก็ลองมาอ่านดูเขาบอกว่ารถลงจอดนะผมนะในภูมิภาคคาคีฟนะ มีนกข้าศึกนะบินวนเวียนอยู่กลางอากาศเป็นจำนวนมากนะฮะ แล้วก็ด้วยศพของผู้ยึดครองและโดรนที่ถูกยิงตกนะในหลุมหลบภัยที่มีชาวฟินแลนด์นะชาวอังการีนะแล้วก็ชาวยูเครนนะ และแมวที่ชื่อมาวิงนะผมนะมาวิอันนี้ไม่ใช่แมวหรอกนะครับเขาเรียกว่าเป็นอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กนะผมนะเออ เป็นโดรนลาดตระเวนนะผมนะตำแหน่งนี้อยู่ห่างจากข้าศึกห้าร้อยเมตรนะแล้วผู้ยึดครองเนี่ย ก็โดนนักรบจากกองร้อยที่สองแห่งกองพลจู่โจมที่สามนะครับผมนะโจมตีนะผมนะ ในตอนนี้ยูเครนมีกองทัพที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะฮะแม้จะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแต่ ฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะข้าศึกอยู่ห่างจากตำแหน่งนี้ห้าร้อยเมตรและยังคงพยายามโจมตีไม่หยุดหย่อนนะทุกวันพวกมันจะลุกคืบเป็นกลุ่มทหารราบขนาดเล็กและเครื่องบินรบของเราสามารถทำลายพวกมันได้สำเร็จ ในช่วงเวลาสงบนิ่ง ของการยิงปืนโดรนและปืนใหญ่ของข้าศึกพวกเขาไม่ลืมที่จะชื่นชมพระอาทิตย์ตกดิน เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุดนะผมนะ ในบรรยากาศสงครามนะผมนะว้าว ก็ เขียนบรรยายสัก <laughs> เป็นสตอรี่แล้วก็นิยายเลยนะโอ้โหไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคลิปนี้ครับ
Проїбав убило.
Просто свист уже і їбись. Дерева зламали нам. А вообще тут красиво.
Підари лізуть, блядь, не на свою землю.
อ๋อเหี้ยพวกรัสเซียมันยึดดินแดนของพวกเราเลยเนี่ย
Нам. А вообще тут красиво.
Підари лізуть, блядь, не на свою землю.
Вперед.
Вперед. Тут ё буква.
Там не написано ё.
Значит, он не образованный.
Якщо ці все так і будуть лізти по двоє-троє, а ми їх тут будемо, то мені все подобається.
Путь піхотинця.
Це еліта. Кожен должен пройти це після якоїсь війни.
Это безумный доктор Мариа.
นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันคือระเบิดที่ผูกพันกับลูกกระสุนปืนลูกซองให้มันกระจายเหรอ โอ้โห อันนี้คือเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นมากสักเท่าไหร่นะในสงครามนะฮะ ที่ควรจะมาให้เราดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ
Придумал у себя в лаборатории.
Только снял и
Її ми не відкриваємо.
นี่มันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆด้วยนะ
Face will show in cinema.
ว้า ว
Oh no. I'm sorry, mama.
Все, будемо продовжувати рух.
เป็นไตเติ้ลนะครับผม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ไปกันเถอะ
У нас
ช่วงนี้หลังๆนี่เขาเบลอร์บรรยากาศรอบข้างด้วยนะฮะ เพราะว่าช่องทหารพวกนี้นะก็จะมีข้าศึกนะที่มาร่วมรับชมกับเราด้วยนะผมนะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนคนธรรมดาทั่วโลกเนี่ยที่มารับชมอย่างเดียวนะ ก็มีข้าศึกหลากหลายนะช่องเนี่ยก็เข้ามาดูด้วยนะ
Давай, зараз швидкий рух. Давай сюди. Давай, давай.
โอ้สนามเพาะณตอนนี้นะคือช่วงหลังๆนะ
Взагалі,
มีตะข่ายคอยกันไม่หมดแล้วนะ
вже по звуку розумієш, цей Мавік летить зі скидом чи просто розвідник.
มาวิ่งทิ้งระเบิดแล้วก็แค่ลาดตระเวนนะผม
В зеленці дуже зручно від еф пі ві тікати,
อืม
а от з скидами є проблеми. Зараз взагалі у нас під час руху
คลิปนี้มันจะเกี่ยวกับพวกโดรนนะเยอะนะครับ ผม
мало кого може затрьохсотити саме скидом.
เพราะว่ามันมีบทบาทในสงครามไปแล้วนะตอนนี้
Це вже така
นะ ซึ่ง
позиційна проблема.
หลากหลายประเทศเนี่ยก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องโดรนอย่างมาก นะ
What is your weapon? Show me your weapon. Oh. Yo.
дванадцять
Що це модель М шістнадцять А один?
H K.
เป็น เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง
Да, H K.
สุดยอดไปเลย
I really think that Ukraine is one of the world's most modern armies.
In the world.
อ่าเนี่ยที่เราอ่านซับไตเติลอ่านรายละเอียดข้อความให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะว่ากองทัพยูเครนเป็นทันสมัยที่สุดนะแห่งหนึ่งในโลกเลยนะพวกนะเออฉันพร้อมที่จะตายและเพื่อสิ่งนี้นะฉันคิดว่าคำสั่งของเรา
World
มีความเป็นมืออาชีพสูงนะผม
I'm ready to die for this cause. I think our command is highly professional. I truly believe in Andrei Biletsky, what he says and how he commands the troops and what his moves are. It's easy to be around with Ukrainian nationalists that take Ukraine serious, Ukraine nationality, Ukraine independency seriously, you know. So you know that you're with volunteers that take this warfare very seriously. I've not been here for a long time, but I feel like it's already a home for me.
ว้า อาสาสมัคร ให้ความสำคัญกับสงครามในครั้ง
So I feel like I'm already part of part of the family in First Assault, and uh, I'm very thankful of Third Assault for taking me in.
นี้อย่างมากนะ สงครามในรูปแบบใหม่
No, I've been in Finnish military,
ก็บอก ไม่แปลกใจว่าทำไมกองทัพ
in army, but
ยูเครนมี
it's, um, it's my first experiences in combat in Ukraine.
ทหารต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลย
We learned in Finnish military is something different. Of course, it's the basics, it's good basics to have, but to understand what modern war is and with who I've been with, I've always been with Ukrainian professionals, and they have taught me how to fight war.
เข้าใจในรูปแบบสงครามสมัยใหม่มันเป็นยังไง นะ สอนฉันถึง วิธีการนะครับต่างๆนะเขาพยายามชื่นชมแหละกองทัพยูเครนแหละว่าเป็นกองทัพที่ดีที่สุดในโลกนะอืมในระหว่างการทำภารกิจก็ต้องระวังโดรนไปด้วยนะครับ
And that's why I'm alive still in Savonor.
Рух! Друже, виходь, зустрічай. Ще один летить, затягуйся всередину.
เออ
Пошел. Только что по Мавику стрелял. Он
Я знаю, попал.
туда-сюда, туда-сюда.
เรากำลังยิงมาวิงอยู่วัตเกียเขาบินวนไปวนมานะแล้วบินออกไปใน
Там короче,
ทิศทางจุดๆ
Вчера попал такой стрелку по Мавику. Боксу
ๆมีโดรนลาดตระเวนแหละบินคอยดูคอยสอดส่องนะ
Где?
С правой стороны поле.
А, ну, высоко и не высоко.
ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายอย่างมากนะ
Нет, так же как муха. Тут просто завис на месте, понял, что он мне дал прицелиться быстро.
А, бля, красавчик, красавчик. Где есть это хавка уже?
Сегодня будет завоз, будет завоз всего.
Ебать. У меня есть это достижение. Ты хавал шаурму на...
Да.
Бля, ну, теперь я хавал.
Я следующий заход, <laughs> если все будет получаться, <laughs> я пацану говорю, я возьму сюда казан, буду тут плов пашить. Чуназис.
อ่าเรามาดูเขาทำ
Так бывает. Донести сюда свежий помидор,
ทำอาหารกินด้วย นะ
это дорогого стоит.
มะเขือเทศสดที่นี่ไม่ใช่ถูกๆนะ <laughs> ว้าย
Идет боячка, а мы готовим кушать.
การต่อสู้เริ่มแล้วแล้วเรากำลังทำอาหารนะ
В идеале, конечно, еще <clears throat> чуть, чуть маслом скрыть <laughs> и грелочкой полить. Но маємо, що маємо. Так что бон аппетит. <laughs> Что почем привет?
Рататуй.
Да, будет и рататуй, Нико, все с часом. Там по зубам надаем, будет и рататуй, будет на борщ, плов и все, что хочешь. Так, а где моя калаха? Надо тоже, наверное, поучаствовать в этой всей движухе.
I'm Nico.
Uh, where are you from?
Uh, Hungary.
Why are you going to Ukraine?
First, to protect Ukraine. Also, there is uh,
ชาวฮังการีนะอาศัยอยู่ในยูเครนเขามาช่วยยูเครนนะ
Hungarian people living in Ukraine. So for me, it's like protecting them also from the Russians, as people from my country. And well, because
คือผมจะบอกอย่างนี้ว่ากำลังพลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะต่อให้อาวุธคุณทันสมัยขนาดไหนหรือว่าเทคโนโลยีคุณสูงมากในเกี่ยวกับสงครามในที่ทำกันอยู่นะฮะถ้าคุณไม่มีกำลังพลมากพอในการใช้อาวุธพวกนั้นนะมันก็เปล่าประโยชน์แล้วก็การเสียชีวิตของทหารก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงมากนะครับ
also <laughs> I love this shit. So like last time, you remember when we had contact with Russians and all the adrenaline, I was like, oh, best job ever, this is Call of Duty.
ก็ต้องขอสดุดีเลยคือทหาร กล้าพวกนี้นะ ที่ เข้ามาช่วยแล้วก็เสียชีวิตใน สงครามรัสเซีย ยูเครนนะครับ
<laughs>
What Hungarian like summary have uh, position about Ukrainian war?
I know the government stays try to stay
ชาวฮังการีมีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับ เออสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยรัฐบาลพยายามวางตัวเป็นกลางนะเอออ่ะเดี๋ยวมาฟังเขา
like neutral, don't really want to get involved, but the people,
ดู ดูเขา พูดหน่อย ไม่อยากเข้ามายุ่ง เกี่ยว
as I can see, they support uh, Ukraine.
ผู้คนก็ต่างสนับสนุน ยูเครนนะครับ
Last time I was Hungary, I had a Ukrainian shirt. I was coming back from Ukraine, had a Ukrainian shirt, and in the streets, the people, they told me, hey, Slava Ukraina! Or even some people, they was thinking I was Ukrainian soldier in vacations. They come to me saying, hey, do you need help? Do you need something, money? So I can say, and my family, they support Ukraine. So.
Find contact, tell me where it is. Let's coordinate it together.
Плюс-плюс.
Подай мне мою походную. Передай мне радийку. Летит.
Крысы все затихли по...
От такого землетрясения.
Ага. Корректировочка идет.
คุณคิดดูว่าหูแม่งจะอื้อขนาดไหนเหี้ยวันวันหนึ่งได้ยินเสียงระเบิดเป็นหลักร้อยหลักพันลูก ผมไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงมีหูฟังเอาไว้แนบหูนะ
Дерева зламали.
ลดการได้ยินเสียง
Ближе и ближе ко входу лупят.
ไม่งั้นแก้วหูคุณแม่งระเบิดแน่
Добрий пораненого. Позивний Воца. Легкий, є осколки, проникають, не глибокі, брейк.
Плюс
Плюс.
ще раз перевір грудну клітину
Ще раз перевірте грудну клітину
на наявні проникаючі.
на наявні проникаючі. Плюс, плюс.
Друге питання.
Друге питання.
Осколки долітали?
Осколки долітали? Осколки долітали. Один даже в окопну лінію залетів. Гарячий такий.
Давно уже в бригаде?
Да, четвертый месяц.
Как тебе вообще?
อยู่ในกองพลมานานแล้ว เขา
Да нормально, типа.
เข้าสู่เดือนที่สี่นะครับ อืมก็ดีนะ
Э, чё пошел в тройку, потому что понимал, что если попаду куда-то в какую-то ТРО, в какую-то...
อ่า ตรงนี้น่าสนใจครับเขาเลือกเข้าสู่กองพลจู่โจมเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยนะครับ นะเพราะอะไรนะครับ เออ นี่ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะคนนี้เขา เจาะจงมาเลยนะว่าเขาอยากเข้าร่วมกองพลจู่โจมที่สามนะครับผมนะเพราะอะไรนะ
Да нормально, типа. Э, чё пошел в тройку, потому что понимал,
ฉันรู้ว่า
что если попаду куда-то в какую-то ТРО, в какую-то
ถ้าฉัน เข้าร่วมกับคนอื่น เช่นการปกป้องดินแดงซึ่งมี ทักษะน้อยกว่ามากนะครับผม
другую бригаду, то там уровень знаний намного ниже, для меня гораздо страшнее
นี่ ฉันกลัว ว่าทหาร จะไม่สามารถพันแผลให้เพื่อนร่วมกองได้นะ
попасть не в какой-то, а попасть
ไม่ใช่ในการยิงต่อสู้นะผม
там, где люди не понимают, как наложить побратиму турникет.
นี่ดังนั้นตอนนี้ฉัน รู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่ทำ
Поэтому тут
หน้าที่ของฉันนะ
э, намного комфортнее служить.
วิญญาณของความเป็นพี่น้องในหน่วยนะทุกสิ่งทุกอย่างยอดเยี่ยมนะ
Дух братерства в подразделении, типа все нормально.
ฮะ
Если ты адекватный человек,
ถ้าเป็นคน ดีก็
то ты находишь адекватных единомышленников, вы типа общаетесь,
จะพบ เพื่อน นักคิดสบายใจนะผมนะ
и все здорово.
ฉันชอบขั้นตอนการอพยพผู้บาดเจ็บนะ
Э, нравится отношение той же эвакуации пораненых.
ผม ว่าฉันสังเกตเสมอว่าเมื่อ
Я постоянно вижу только пораненые сразу стараются вывести,
มีคนได้รับบาดเจ็บนะผมนะเขาจะพยายามช่วยเหลือนะผม
вывести, э, надати допомогу,
ก็คือกองพลจู่โจมที่สามเนี่ยเขา
насколько опасно это не было.
ได้ เขาได้รับ
Мотивирует ненависть к ним,
การช่วยเหลือเพื่อนร่วม
потому что они забрали мой дом.
ทีมได้ค่อนข้างดีนะผมนะเขาเลยเลือก
Э, у меня до войны была квартира, у меня до войны была работа, я себя нормально чувствовал.
กองพลจู่โจมที่สามนะ อืม แทนที่จะไปเลือกอยู่หน่วยอื่น ของยูเครนเนี่ย
Я сам с Луганской области, с города Лисичанска, у нас русскоговорящий город, то есть ни о каком притеснении русского языка не было.
อ่า
Але це не означає, що я не знаю українську мову, типу я володію українською мовою чудово. Потом пришли русские и решили, что мне в моем городе жить нельзя. Типа, и э, все, что мне остается, это вспоминать мою прошлую жизнь и ненавидеть этих.
У вас тут замечательно видно.
ชัดเจน
У нас и там сектор отличный. Типа, эфэнмах типа выставляешь, и там все прям супер.
А взагалі, от як ситуація?
Ситуація, если ці все так і будуть лізти по двоє-троє, а ми їх тут будемо.
อ่ะถามหน่อยดิว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
Ситуація.
Ситуація.
สถานการณ์คือรัสเซียยังคงเข้ามาหาเรานะ <laughs> แม่งเอ้ย เป็นคำตอบที่ไม่น่าถามเท่าไหร่นะ รู้ๆอยู่แล้วนะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ ทหารรัสเซีย หลายหน่วยที่กำลังลุกคืบเข้ามาในดินแดนของยูเครนอยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งไม่ลดละด้วยนะ แล้วก็ใช้กำลังพลแล้วก็โดรนแล้วก็ขีปนาวุธต่างๆ ยิงเข้ามานะใส่ ดินแดนของยูเครนนะผม
Це так і будуть лізти по двоє-троє, а ми їх тут будемо то мені все подобається.
Вы вогами стреляли? Или это не разрыв?
Та не разрыв, походу. Не, мы вогами вчера. О, блядь, рядом. Давай я, я пойду воги схожу заберу.
Мертвый лежит.
Я успею.
คลิปนี้ดีนะ
Сегодня относительно тихо, аж странно.
ผมว่ามันได้เห็นบรรยากาศโดยรวมในการปฏิบัติงานของเขานะผม
пятьсот.
แล้วก็เป็นช่องที่กองพลจู่โจมที่สามด้วยนะ ซึ่งก็เป็น คลิปที่
Ну они как? Они пытаются постоянно подтягиваться.
เขาก็ไม่ค่อยอยากออกมาทำให้เพื่อนๆดูสักเท่าไหร่นะคลิปแบบนี้มันเป็นความลับนะ
Вчера лучше. Пока только пытаются.
<laughs> แต่ก็อยาก
А сколько тебе лет?
двадцать один.
สืบทอดความจริงของทหารเนี่ยก็ต้องนั่นแหละออกมาเปิดเผยให้ชาวโลกได้รับรู้แหละนะมันมีสองด้านเสมอนะคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้กองทัพไทยก็ไม่อยากให้เผยแพร่ใช่ไหมฮะแต่ก็ผ่านเห็นแบบว่าเหตุการณ์สงบไปแล้วสักพักหนึ่งเนี้ยก็ออกมาเผยแพร่อย่างเงี้ยให้ชาวโลกได้รับรู้อะไรเงี้ยนะ อืม
А сколько тебе лет?
двадцать один.
คุณอายุเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อายุ แบบ
А вообще тут красиво.
ยังแบบเด็กแบบเด็กมากๆนะในการเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบนะแล้วก็ไม่ใช่สงครามที่แม่งแบบว่าเล็กๆหรือว่าเฉพาะจุด ที่มันแคบๆนะเป็นสงครามเต็มรูปแบบอะ สุดท้ายมันสวยงามที่
Тебе больше всего нравится война?
นี่นะคุณชอบอะไรมากที่สุดใน สงครามนะบรรยากาศ
Вообще сам вайб войны, как что происходит в
สงครามโดยทั่วไปนะครับผม การเคลื่อนไหวในแนว ต้นไม้ในป่านะผม
посадках либо в лесах. Прохладненько, закат,
เอออากาศเย็นสบายชมพระอาทิตย์ตกดิน
приятно строить.
ดูแล้วเพลินดีครับ
Блин, а обещали на сегодня дождик.
พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีฝนตกนะครับผม ว้าว
Старим стилем.
เขายังทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กองพลจุดโจมแยกที่สามนะฮะหรือว่ากองทัพบกที่สามนะ ก็ เราจะติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะตราบใดที่ผมนะครับยัง ทำคลิปอยู่นะครับผมนะก็ผมก็จะ มาทำให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมอยู่ตลอดนะครับผมนะใครชื่นชอบก็สามารถ กดติดตามไว้ได้นะครับผมนะตอนนี้ช่องก็เดินทางมา แปดหมื่นแปดพัน ซับแล้วนะครับผมนะก็ผมตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสน นะครับผมนะก็ คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึงนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่